ตองเตรื่อลเวลปันตรุตองเตรื่อลเวลปันตรักรักยอยำน้องเปลือกกูยอยำน้องเปลือกเมื่อกี้เลยเยื่อมที่เปือนเดรอปุบยงมาใต้แฮมยาตะคลิปกี่ปีเราจะเมืองขมุที่ยาแต่เมืองไทยเมืองลาวยาแต่เวียดนามยาแต่จีนยาแต่อเมริกาตาฝรั่งอังกฤษขมุที่เอียดจิมบอลจิมแหงปีเราจะเมืองยาแต่ญี่ปุ่นก็น้องอาขมุอียัดยกเว้นประเทศพม่าขมุอีที่ยาแต่อเมริกาที่น้องรักแพงก่อนขมุที่อีอาววายปีเราจะเมืองอาจารย์คำแพงและครอบครัวอาจารย์มาและครอบครัวอาจารย์คำแซงและครอบครัว อาจารย์ฮัดและครอบครัวอาจารย์คำซี่และครอบครัวและก่อนขมูที่อินเดียตาฝรั่งเศสก็อาจารย์คำมีและครอบครัวและก็น้องอามากลที่อุบิเปือนที่เราเสมอแล้วก็ฝากเรารักเราเสเองยอจรอปอจิ้มบอลจิ้มแห้งก่อนขมูตุขมูเอียดจิ้มมกจิ้มรังก้องจิ้มล่องจิ้มกระตาโอมือขมูเป้ตะมอยเป้แต่ว่าการโซการลดผสมผสานระหว่างภาษาอัมภาษาเปภาษาคัดภาษาอัลเพื่ออันขมูที่อีเมื่อกำยังเราจะเปือนที่เข้าใจบางทีการโซการลดตีอาจจะปะปนรอเจเอ็ดเนก็เปียร์เมื่อคอสุมาภัยขมุอีลอซาจอแอลำปูดปุงจอแอลำปูดอย่างตั้งกุ้งตระกูลแจตั้งกลางตระกูลแจอาจจะอาการผสมผสานเอ็ดเนแต่พี่เมื่อปาตึงโลดเบอร์สกีจีเปือนเดรอห้องเพลงมวยเพลงสองนาทีอีจีเปือนเดรอห้องปรอมยอถ้าปีเปือนเดห้องปรอมก็รู้สึกเขินเขินในกระเมือประเนิงปังกะเสลย
ยิ้มเวลาพระองค์เงดเล ยิ้มเวลาพระองค์อุ่นอี ยิ้มเวลาพระองค์รักอีอภัยอันลอกเลยที่เบือนเอิม ถึงอีที่หานจากยอ ถึงลออีที่ลำมา พระเจ้าเป็นแยงรักษาโดยลอรักเสมอ พระเจ้าก็น้องรักอี และอีน้องอาพระองค์ อันอีปลาดุสิงดาชีวี อุนดาพระเยซู ยิ้มเวลาพระองค์อรโย ยิ้มเวลาพระองค์อรแตงยิ้มเวลาพระองค์เป็นแยงตุลแรงชีวิตยามอีบุบลืมมา ถึงอีที่หันจากยอจึงลออีจีละมา พระเจ้าเป็นแยงรักษาโดยเฮลรักเสมอ พระเจ้าเงินน้องรักอี และอีน้องอาพระองค์ อันอีปลาดุสิมดาชีวี อุนดาพระเยซู
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเสียงเพลงที่อีเปือนเตห้องพร้อมหยอกเพลงเกียความหมายแต่บทเพลงที่เปือนที่บอกอย่างชัดเจนเราสาจิ้มเวลาพระองค์เหยียดเหล็กพระองค์นี้มือมือพระองค์คือมือพระเจ้าคนที่กับปั้นระวางสร้างปฏิจิ้มเวลาทุกๆเวลาไปเราจะมือเวลากับมือก็ตามชีวิตที่อีอาพระเจ้าเหยียดเหล็กและน้องบดาบอพระองค์กูนอีอีจะเออเมื่อจะแต่งเมื่อจะแต่งแต่สิ่งที่เลอะหรือแต่งแต่สิ่งที่เปเลอะพระเจ้ากูนอีกี่ก็มือสิ่งที่สำคัญซึ่งขมุยำเยอะยงมาอียำเยอะที่น้องพี่เปือนตีหนึ่งพระเจ้าคนที่ก็ปั้นระวางสร้างปฏิน้องน้องเปือนตีบอกซอนก้อนและบอกซอนอีโดยเฉพาะที่เปือนตีเล่าเราสาก้อนหาตาแต่งแต่สิ่งที่เกิดเปเลอะหาตาเลยตลาดเพราะว่าโรยปเตโรยระวางจีกูนโรยระวางกันรูปมัดแยงโรยปเตสำเนียงมัดแยงนั่นคือสิ่งที่น้องพี่เปือนตีหนึ่งเหล่าซาเมื่อเมื่อโรยปเตโรยระวาง แต่แต่เมื่อกี้นี้คำตอบก็คือเราสร้างเมื่อพระเจ้าคนที่กับปั้นระหว่างสร้างปฏิอาจริงโอเปือนแต่เราแต่คลิปที่ผ่านผ่านกลาดเราสาอีเจเต็นตามมหาวิทยาลัยเมื่อสิ่งที่ขอบคุณพระเจ้าแต่ว่าห้าตาอันอีที่จะลงเราสาเมื่อเมื่อเจ้าของชีวิตที่อีสิ่งกีเมื่อสิ่งที่สำคัญชีวิตที่อีจะเจริญก้าวหน้าต่อเมื่ออีที่จะยกพระเจ้าคนที่เกิดเมื่อเจ้าของชีวิตที่อีเมื่ออันดับที่หนึ่ง พระเจ้าเมื่อคนที่จะนำชีวิตที่อีเพราะว่าพระเจ้าเปือนดีกูงอทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตที่อีจะประสบผลสำเร็จยัดยอพระเจ้าพี่เมื่อยัดยออี เพราะว่าอีเองน้องประธานหนึ่งเหล่าสับกมกีปมวยอีจิปุบเมื่อแต่ชีวิตอีแต่ถ้าหากว่าอีปลาระเยียมอุ่นอยู่พระเจ้าคนที่กับปั้นระวังสร้างปฏิพระเจ้าอางอรสิจเรก สิจราช สิจเรกคือคนแน่เกินสิจราชตั้งแต่ตูดจนจบและแผนงานและดวงความคิดเมื่อของมนุษย์ที่อีแต่ว่าความสำเร็จกาจากพระเจ้าเพราะฉะนั้นอีจะต้องวางอุ่นกับพระเจ้าเมื่อสิ่งที่ถูกต้องตาท่อนสันตรานที่เปือนแต่เราเราสาจิมเวลาพระเจ้าหยัดเหล็กจิมเวลาพระเจ้าคุณอีและจิมเวลาพระเจ้ารักอีโอ้โหปาตังโลจีซอกตาอาร์เมเดและก็มือความจริงจากพระคำของพระเจ้าเปือนได้บอกอย่างชัดเจนพระเจ้าเปือนได้รักอีอย่างแน่นอนและน้องประดาปอคืออภัยแต่สิ่งที่อีเปือนเตเออกลิชีวิตที่อีจีเกื้อนสวรรค์จีครุกนรกยตากดักที่ดีพระเจ้าถ้าอีปลากลองระยำอุ่นกับพระเจ้าอีก็เปือนเตรอดพ้นจากการตัดสินอีสารภาพเราพิรบาพระเจ้าอภัยดีเตแน่นอนอีเปือนเดียวสวรรค์แต่ถ้าหากว่าอีปีเปือนเดปลากลองระยำกับพระเจ้าถ้าอีปลากลองระยำกับชีวิตที่อีเองอียอจีปรอตาร์เมตาโลกหน่วยกีอีอาจจะเจริญรุ่งเรืองแต่ชีวิตที่อีอาจจะก้าวหน้าแต่ในที่สุดทุกคนต้องห่านนั่นเมื่อความจริงชีวิตหลังความห่านน้องอาอีกพี่เมื่อเกิดจีจบพี่เมื่อเกิดจีนิพพาน เปอัมคัดอัลเปเมื่อความจริงเลย ตามบทเพลงท่อนฮุกกีเปือนตีเล่าเราซา ถึงอีจะห้านจากหยอกถึงลออีจิลำบากพระเจ้าจะแป้แยงรักษาโดยรอรักเสมอแต่เมื่อกี้อุจรอดแบ่งปันจากข้อความมวยข้อความที่อามวยคนที่เกิดเปือนเตกลับใจโอจะพี่บอกเราซะเมื่อเมื่อนั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงจากชีวิตคนมีคนก่อนขมูอีหนอเปือนเตไม่รายการหนอเปือนเตมยังและหนอเปือนเตกลับใจอีก่อนต้องเลอะเยื่อมและพระเจ้าจิเลอะเยื่อมนำมือตลุงแกต้อนรับคนคนกนิที่เปือนเตปิจริยมั่งตั้งระยเมเมื่ออีจัดรายการอาจจะอากนที่เยาะเย้ยและเคียนเราเราซะพี่อาเมื่อกำยังมีดอกก็ไปยัดเมื่อแต่โอจิครอนุนใจจากคอมเมนต์เกิดเปือนในเราเนี่ยก็เกิดเปือนในเราเราซะขอบใจอาจารย์เด้อสำหรับคำเทศของอาจารย์ทุกๆคลิปที่เฮ็ดให้ค่อยกลับมาหาพระเจ้าอีกครั้งทั้งทั้งที่ค่อยได้ทิมพระเจ้ามาหลายปีแต่พระเจ้าก็บ่เคยทิมเฮาและอภัยให้เสมอพระเจ้าได้คืนชีวิตใหม่ให้ค่อยมีความสุขหลายความสุขที่บ่เคยพบมาก่อนในโลกนี้และฮู้ชัดเจนแล้วว่าปัญหาในโลกนี้มันบ่มีเรื่องใดดอกที่พระเจ้าแก้บ่ได้ขอเพียงที่เฮามอบและสารภาพทุกสิ่งทุกอย่างกับพระองค์กี่เมื่อคำคอมเมนต์ที่เกิดจากระเยือมของคนมวยคนที่เปือนติกลับใจจากการกำยังคลิปเมื่อนี้จึงสำคัญต่อการที่อีจะเปือนติกดแชร์เพื่อออนคลิปที่จะอาประโยชน์ต่อกรขมุที่เราจะเปือนเตไม่และกลับใจอีแตงเพื่อเปลี่ยนอีปีเปือนเตแตงเพื่อเราเตและจากพระคำของพระเจ้ายืนยันสุดท้าย พระธรรมโยฮันบทที่สิบเอ็ดข้อสิบห้าข้อที่สิบห้าเราทราบเมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้วพระเยซูตรัสกับซีโมนเปโตรว่าซีโมนบุตรยอนเอ๋ยเจ้ารักเรามากกว่าเหล่านี้หรือเขาทูลพระองค์ว่าเป็นความจริงพระเจ้าข้าพระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์รักพระองค์พระองค์ตรัสสั่งเขาว่า จงเลี้ยงลูกแกะของเราเถิดแล้วพระองค์ตรัสกับเขาครั้งที่สามว่าซีโมนบุตรยอนเอ๋ยเจ้ารักเราหรือ เปโตรเมื่อลูกศิษย์ติพระเยซูคริสต์เจ้าที่ติดสนิทกับพระเยซูพระเยซูยอตเมยอปลอมและเมื่อคนที่สาบานกาลกนีที่คือเปือนเดเราเราซาเกยจีปิปิกพระองค์ถึงแม้คนอื่นจีปิกพระองค์จะละพระองค์แต่เกยจีปีเปือนเดปิกเลยถึงแม้ว่าห้านเกยก็จะห้านยอมห้านแต่ในที่สุดเมื่อพระเยซูเราซาเมื่อสกีกาลที่เฮียรเจตรโอเมเจปฏิเสธโอสามบัตและก็เมื่อความจริงคือปฏิเสธพระเยซูสามบัตแต่ว่าจากพระคำที่เปือนเดอ่านที่ผ่านกลาดคือเปือนติมายเปโตรมันยอสามบัตมันยอเราซาเมรักโอมากกว่าสิ่งมุกีหรืออาชีพมั่งที่เกิดคือการยอซอกกา พระเยซูก็เลยมาเกิดสามบัตคำถามเดียวเปเปือนติเปี้ยนเลย เมรักโอมากกว่าสิ่งมุกีหรือ เมรักโอหรือ ถ้าเมรักโอเลี้ยงแปลแยงลูกแกะ ถ้าเมรักโอเลี้ยงแปลแยงลูกแกะถ้าเมรักโอดูแลลูกแกะนั่นแตงออนเปโตรมั่นใจเหล่าสาพระเยซูต้องการเกิดแท้ๆเสมอเสมอพระเยซูรักเกิดเสมอคนที่แต่งกลี้แต่งบาคนที่เคยปฏิเสธพระเยซูนอยจะบังกะเสเลยเปกล้าสู้หน้าคนมือปังเปกล้าสู้หน้าพระเจ้าแต่ถ้าหากว่าอีอันโอกาสคนคนกรีเมื่อนพระเยซูอันโอกาสเปโตร ย้ำแล้วย้ำอีกออนเกิดมั่นใจเหล่าซาการรับใช้พระเจ้าเนี่ยพระเจ้าอภัยเกิดแท้ๆพระเจ้าจุเตออนเกิดกายรับใช้พระเจ้าแท้ๆเกิดก็เลย เวรกายรับใช้พระเจ้าเราแล้วก็กับกายเมื่อนคำคอมเมนต์ที่เปือนที่เราเหล่าซาตีเปือนเตียบยังและเตเวรกับกายจะรอพระเจ้าย้อนพระเจ้ารักตีกุญเบพระเจ้ารักพระเจ้าไม่เคยปิดอาแต่อีที่ปิดพระเจ้าอาแต่อีเวรกันตรองเซพระเจ้าแต่พระเจ้าปีเวรกันตรองเซพระเจ้านังยัดก็อีจีเรื่องเจตนามเมอก็แล้วแต่อันอีที่จะเวรกายจะรอพระเจ้า แต่เมื่อสกี้น้องปตาสายเวรกายเริ่มต้นกับพระเจ้าเวรกายอ่านพระคำของพระเจ้าเวรกายอธิษฐานต่อพระเจ้า เวรกายนมัสการพระเจ้าปตาสายพระเจ้านยัดก็อีกแต่พระธรรมหนึ่งโยฮันบทที่หนึ่งข้อเก้าเราซาถ้าเราสารภาพบาปของเราพระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมก็จะทรงโปรดยกบาปของเราและทรงชำระเราให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้นอีเป็นเรื่องเราซาเมื่อแตงบาปเมื่อใดแต่อันอีที่จะสารภาพบาปตีอีต่อพระเจ้าเป็นเมื่อคนกีคนกันนายเป็นเปือนตียอบอกเราซาเอ้ยไม่ต้องยอสารภาพบาปยอคนกีคนกันนายเป้ อัมคัดเมื่ออีสารภาพด้วยจริงใจต่อพระเจ้าพระเจ้าสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมบอกชัดเจนเลยพระองค์จะยกอภัยเราที่เราบาปตีอีไปอ้าเมื่อที่จะยกอภัยเบื่อนอกจากพระเจ้าคนที่กระปั้นระวางสร้างประเทศพระเจ้าจะอภัยบาปทั้งสิ้น การอาธรรมทั้งสิ้นคือปะตังโลจะมือบาปเมื่อก็แล้วแต่ จีมือบาปเมื่ออีปเนก ยงมาไตแฮมแฮมยอโลจิมกลเนืองเองละซาเตแตงเมื่อ ออนอีที่จะสารภาพต่อพระเจ้าอีที่จะคำนวณต่อพระเจ้าและพระเจ้าจะอภัยในเด อาเมนบยงมาไตแฮม นี่คือพระคำของพระเจ้าที่รอดเจ้าอีและจากบทเพลงที่อีเปือนตีห้องที่พานกลาดโอบีเปือนตีเราหลักโลยจิมตอนแต่ว่าพอที่จะเข้าใจเราซะ พระเจ้าต้องการเมื่อแต่ชีวิตอี ฉะนั้นอีคุณจึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพระเจ้าเมื่อผู้ที่สร้างฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลกพระเจ้าหยัดเลอีพระเจ้าหยัดพรหมอีพระเจ้าคูณอีจิมเวลาพระเจ้ารักอีก็อีมือกระเมอที่อีจีเวรกับกายจรอพระเจ้าและพระเจ้าจะอภัยอีเตฉะนั้นมือสกียงมาตายแห้ง ขอบคุณที่บอกเปือนที่ติดตามตั้งแต่ตูดจนจบ อันอีที่จะรักเหยาะแพงเหยาะก่อนขมุจีเมื่อขมุเมื่อหยัดมุมกระเมอของโลกอันอีที่จะจับติแรงเจิงเหยาะ เมื่อไม่กล้องไม่ได้เหยื่อเหมือนกรอสโรที่อาจารย์สมพรที่เปือนดิโซเราซะถ้าไปเมื่ออีเมื่อเมื่อที่จะรักอี ถ้าไปเมื่อคืนอีเมื่อยามเมื่อฉะนั้นเมื่อสิ่งที่น่าคิดก่อนขมุอีแต่มือสกีครอพระเจ้าคนที่เกิดปั้นระวางสร้างประเทศอวยพรยงมาตายเฮนโลยจิมลอจิมกลที่จียัดเลอปืนลำกลางกว้ามากลอกกลางปอเกื้อนเพื่อนปเวรปซึมเกียลอวนเปลเอเรอวนยัรปซึมจำงารางลำดังกรลอยจัววางร่างจึงลอเลือกเลอเมยเกลือกลอกเมื่อนรางกลป้า ร่างวางหนังเปลตะแกวน้องอาซิบิเตียน แต่เมื่อกี้พระเจ้าอวยพรอาเมน